Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ vlog รีวิวสถานที่ที่เราเนี่ยเพิ่งไปมานั่นเองค่ะ มาดูกันเลยว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่สถานที่ที่หนึ่งที่เรากำลังรีวิวนั่นเองค่ะ เราเนี่ยนั่งซ้อนมอไซค์เลยนะคะ ทุกคนก็คือผมหน้าม้านี่ปลิวเวอร์มากแม่ อีกนิดก็คือจะถึงแล้วนะคะ ทุกคนก็คือผมยุ่งมากแม่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่เรามาถึงนะคะ ทุกคนก็คือแบบดีมากเวอร์คือแบบแดดไม่มีเลย ก่อนเข้านะคะเราก็ต้องวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เซ็นชื่อนั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ นั่นก็คือสวนวารีภิรมย์นั่นเองค่ะ ก็คือแบบทุกคนเคยไปแน่ๆ ตอนนี้นะคะแล้วก็เดินอยู่บนสะพานนั่นเองค่ะ ก็จะมีที่ให้อาหารปลานะคะ แล้วก็เป็นทางเดินสำหรับคนที่ไปออกกำลังกายฝั่งนู้นหรือว่าเดินเล่นนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นคนสวยเดินอยู่นั่นคือเรานั่นเองนะคะทุกคน เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลานั่นเองค่ะ หรือแบบไว้มาถ่ายรูปหรือชมวิวนั่นเองค่ะ ก็คือแบบบรรยากาศตอนเย็นนี่คือดีมากเวอร์เลยนะคะ ทุกคนคือแบบต้องมาใครที่ไม่เคยมานั่นเองค่ะ คือเราเนี่ยเดินชมวิวจนเหนื่อยนะคะ ก็คือมานั่งพักอยู่ที่สนามหญ้าข้างๆสะพานนั่นเองค่ะ ก็จะมีแบบว่าสถานที่ออกกำลังกายให้คนที่แบบอยากผอมมาออกนะคะ เห็นไหมทุกคนก็คือจะออกกันอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทุกคนแต่เราไม่ออกเพราะว่าแบบเรากลัวผอมนั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันเองค่ะ ก็คือบรรยากาศตอนเย็นก็คือดีมากแต่แอบมีฝนตกปรอยๆนิดหน่อยนะคะ ทุกคนแต่ก็แบบถือว่าโอเคมากๆสำหรับที่นี่นะคะ ทุกคน ก็ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะ ทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบและอยากจะมานะคะ ก็มาได้แถวถนนประชาร่วมใจนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่แน่ใจซอยนะคะ ก็สามารถ search อินเทอร์เน็ตดูได้เลยนะคะ ทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป vlog รีวิวสถานที่ของเรานั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปเราแล้วก็ชื่นชอบด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายทุกคน